ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในแวดลงทุนนะครับมีเพื่อนถามนะครับตัว SNC นะครับ Transformer นะครับ ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงงานนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยเนาะผมก็จะเล่า ให้ฟัง ตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ต้องผมพยายามระมัดระวังเรื่องการชี้นำนะครับ ก็เล่าตามข้อเท็จจริงนะ ก็บริษัทนะครับเขาก็เป็นบริษัทที่ทำชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับสำหรับยานที่ใช้ในยานพาหนะคือเครื่องปรับอากาศรถยนต์นั่นแหละเนาะเครื่องทำความเย็นนะครับ รับจ้างผลิตประกอบเครื่อง ปรับอากาศสำหรับที่อยู่อาศัยทำความเย็นซ่อมแซม และผลิตแม่พิมพ์นะครับก็คร่าวๆก็ลักษณะธุรกิจก็เป็นประมาณนี้เนาะนะครับผู้ถือหุ้นก็ตามนี้เลยเนาะ ก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ SNC Holding นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูคร่าวๆดูว่าประวัติจ่ายปันผลก็ถือว่าจ่ายปันผลได้โอเคนะครับ ปี63เนี่ยจ่ายไป2รอบนะ35ตังค์กับ45ตังค์ปี64เนี่ยจ่ายไปแล้วรอบหนึ่งช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ จ่ายช่วงเดือนกันยาโทษทีนะครับ45ตังค์นะครับ มาดูนะครับเงินสดในมือก็เหลืออยู่ประมาณ 1,300 กว่าล้านนะครับ สินทรัพย์ 11,000 ล้านหนี้สิน 6,000 ล้านนะครับ ผมจะให้ดูประเด็นที่ดูน่าสนใจกันแล้วกันเนาะ นะครับก็กระแสเงินสด9เดือนนะครับก็95ล้านบาทนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพราะว่ากระแสเงินสดเนี่ย เป็นบวกมาตลอดนะครับแทบทุกปีเลยนะ ถือว่าดีนะครับถือว่าดี นะครับมีกระแสเงินสดจากการลงทุนในช่วง9เดือนของปี64นี่ดูเยอะขึ้นนะครับผิดหูผิดตานะ ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาเนี่ยต้องไปดูว่าเขาไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ ส่วนของ หนี้สินต่อทุนนะครับหนี้สินต่อทุน เดี๋ยวนะครับหนี้สินต่อทุนนะครับก็ 1.35 เท่าก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับอันนี้เป็นตัวเลข9เดือนนะครับของปี 2564 ก็ไม่แน่ใจว่า ปิดปีตัวเลขนี้จะปรับลดลงหรือเปล่าเพราะเขาอาจจะมีการเอาไปคืนหนี้อะไรบ้างเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าหนี้สินต่อทุนเนี่ยเป็นหนี้สินต่อทุนรวมนะอาจจะเกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรเจ้าหนี้ทางการค้าก็ได้นะครับซึ่งมันไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ก็อัตรากำไรขั้นต้นก็ ปรับตัวลดลงนะครับปรับตัวลดลงนะ ในมุมมองผมตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องอื่นกันนะครับ ก็ ดูถ้าดูงบย้อนหลังไป ตั้งแต่ปี61นะครับก็จะเห็นว่า รายได้เนี่ย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงไตรมาส 3 ปี 64 นี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็คือจาก ถ้าทั้งปีของปี 61 มันแค่ 6,600 พอกระโดดมาแค่ 3 ไตรมาสนะครับ ปี 64 เนี่ย หมื่นล้านแล้วนะ ทะลุหมื่นรายได้ทะลุหมื่น นะครับ ในขณะที่ปี 63 เนี่ยก็รายได้ยังไม่ถึงหมื่นนะ 9,000 นะครับ กำไรก็ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น ทั้งที่กำไรขั้นต้นมันลดลงเนาะ แสดงว่าเขาอาจจะแบบผลิตมากขึ้นนะครับ แต่ไม่เกิด economy of scale นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ อาจจะผิดก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ตามนานมาก คือบางทีเพื่อนๆมาถามผมเนี่ย ผมก็พูดตรงๆบางทีผมไม่กล้าตอบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะผมไม่ได้ดู ติดตามมานานนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้หุ้นทุกตัวนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมตอบแบบคร่าวๆ เร็วๆ ผมตอบได้นะครับ ถ้าในเชิงเทคนิคอะไรพวกนี้มันตอบง่ายมากเลยเนาะ แต่ว่าถ้าในเชิงพื้นฐานเนี่ย เราต้องเข้ามาดูนะ ไหนๆผมมาดูแล้วผมก็เลยทำเป็นคลิปซะเลย นะครับ ก็ถือว่าดู แนวโน้มดีนะครับ แต่ว่า ถามว่าราคาหุ้น ถูกไหมก็เหมือนไม่ถูกไม่แพงนะครับ สมเหตุสมผลนะ สมเหตุสมผล ปันผลก็ดีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูข่าวนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็มีเพิ่มทุนนะครับ เป็น Public Offering ไปกับประชาชนทั่วไปนะครับ ก็เข้าไปดูอ่านรายละเอียดกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู ผลการดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับ ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ปรับตัวดีขึ้นนะ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ ใครที่อยากจะไปขุดก็ไปขุดต่อเนาะ แล้วก็หุ้นตัวนี้ถามผมนะครับ ผมก็บอกว่าเป็นหุ้นที่ดี ปันผลก็ดีนะครับ จะถามว่าลงทุนได้ไหม ราคานี้เหมาะสมไหม เป็นหน้าที่ของท่าน นะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของใครเลยนะ เป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องไปติดตามนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใคร อยากเรียนวิธีประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ หาหุ้นเติบโตนะ ก็มาลงเรียนคอร์สกับผมได้ดูที่ลิงก์ข้างล่าง หรือว่าอยากจะเปิดพอร์ตกับทาง sbito นะครับ ช่วย เปิดพอร์ตกับทาง sbito ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดี